ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับนิมนต์จากคุณสุภูติสักยะ และคุณนันทสักยะ ซึ่งเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลศากยวงศ์ ก็คือจะว่าไปก็เป็นตระกูลของพระพุทธเจ้านะสืบทอดกันมา 2,000 กว่าปี หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปก็ศากยวงศ์ ก็ได้ถูกฆ่าล้างโคตร โดยเจ้าวิทูตพพะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเวรกรรมแต่อดีตชาตินะของเหล่าศากยวงศ์ส่วนหนึ่งก็ได้อพยพข้ามแม่น้ำ มาอยู่ที่กบิลพัสดุ ก็คือรัฐอุตตรประเทศในปัจจุบันนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่หุบเขาบามิยัน อีกส่วนหนึ่งก็มาที่ปาตันกับหุบเขากาฐมาณฑุประเทศเนปาลนะแล้วก็ได้สร้างสถูป สักการะดูแลพุทธสถานสืบเนื่องต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้ คราวนี้ทางคุณสุภูติสักยะคุณนันทสักยะเมื่อทราบนะว่าอาจารย์เอ ได้มาปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติบูชาสักการะบูชา ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า5พระองค์ในภัทรกัปนี้ แล้วก็มา สำรวจ มาปฏิบัติบูชาสักการะบูชาหลวงพ่อองค์ดำหลายพระองค์ ในรัฐพิหาร แล้วก็มา สำรวจมาสืบหา หลวงพ่อบามียานอินเดียที่ถ้ำกันเหลีเมืองมุมไบเป็นต้นนะ ก็เลยว่าอ้าวอาจารย์มาทั้งทีทำไมไม่แวะมาที่หุบเขากาฐมาณฑุซะหน่อย มากราบสักการะ พระมหาสถูปของเหล่าศากยวงศ์ซึ่งรักและหวงแหนมาเป็นเวลานาน ทีแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนื่องจากมีข้อจำกัด หลายอย่างนะจนกระทั่งคุณสุภูติ ยืนกรานออกมา confirm เป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าอาจารย์ไม่ต้องคิดอะไรมากมาตัวเปล่าได้เลยเพราะผมเองก็อุปถากดูแลครูบาบุญชุ่ม และพระ เถระหลายท่าน สมเด็จเอ่ยท่านเจ้าคุณเอ่ยครูบาบุญชุ่มเอ่ยเขาก็ให้การต้อนรับพระเถระ จากเมืองไทยหลายท่านมีที่พักให้ตั้งหากเรียกว่าสุภูติมอนาสตรีนะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อ สามารถ เข้าเนปาลได้โดยไม่ต้องมากังวล เกี่ยวกับเรื่องค่าอาหาร ค่าที่พักค่าน้ำดื่มค่ายานพาหนะอย่างนี้ก็สบายใจก็ได้รับนิมนต์ และเดี๋ยวเราก็จะได้ไปกราบสักการะมหาสถูปที่ชาวศากยะรักษาและหวงแหนมาต่อเนื่อง 2,000 กว่าปี ได้ชมมรดกโลกของเนปาลก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับการนิมนต์ในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณสุภูตินันสักยะและคุณนันทสักยะ มาณโอกาสนี้เจริญพร
สัพพเทวตาสัพพพุ ทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต